เขานั้นมีความที่ได้มาช้อปปิ้งภายในวันนี้ และโอกาสบัดนั้นมีโจรสองคนได้วิ่งเข้ามาชิงโทรศัพท์และกระเป๋าของเขา
เฮ้ย
ทันใดนั้นมีตำรวจหนุ่มไฟแรงเดินเข้าไปหาเขาอย่างน่าเกลียด เกิดอะไรขึ้น มี
มีคนขโมยของค่ะ
มันได้เอาอะไรของคุณไปบ้าง
เป๋ากับโทรศัพท์ไปค่ะ
บอกเสื้อผ้าของมันได้ไหม
มีสองคนอ้วนกับเตี้ยค่ะ
งั้นเดี๋ยวพี่จัดการให้นะ
คุณค่ะคุณตำรวจ
เริ่มทนไม่ไหวกับเด็กแล้วอะ
โอ้โหยสบายเลยวันนี้เอาไปจำนำดีกว่ารวยแล้วมึง
ใจนะ
เอ้ยอยู่มัน ขโมยของคนอื่นแบบนี้ไม่ดีนะเว้ยไปคืนเงิน
ไอ้ปุ้น
เอโยบราวเซอร์ บิดจนลูกแตกก็แดกกูไม่ได้สอจอก๊อฟจัดให้
สารวัตรแจ๊สตามไป ชวนแม่หนวลน้องมาซ้อนมอไซค์ชวนแม่หนวลน้องมาซ้อนมอไซค์เธอจะไปที่ใดไม่ว่าไกลไกลเธอจะไปที่ใดไม่ว่าไกลไกลสัญญาว่าพี่จะรีบไปรับรองว่าน้องจะติดใจแค่น้องมาซ้อนมอไซค์แค่น้องมาซ้อนมอไซค์
เบิ้ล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 
น้องซ้อนพี่เบียร์น้องซ้อนพี่เบียร์น้องซ้อนพี่เบียร์น้องซ้อนพี่บิด
เบิ้ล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 
น้องซ้อนพี่เบียร์น้องซ้อนพี่บิดน้องซ้อนพี่เบียร์น้องซ้อน
อย่าเรียกพี่แวนเรียกพี่วิธีไบเกอร์เป่าขับแป๊บไม่ยิ่งกว่าไรเดอร์ชอบความแรงแต่ไม่ใจไรเดอร์อยากขับตามกูเดี๋ยวเห็นไฟไทเกอร์ไฟโปรเจคเตอร์เจอกูได้พบกับปั๊มแบมโบเสียงพ่อกูยังกับปืนแรมโบ้จุดนัดพบกูอยู่ปั๊มเอสโซเด็กร้องเย็ดโดเทสโก้โลตัสถ้าเธออยากซิ่งเธออย่าลืมโทรนัดเบิร์นยางรอบเธอให้เป็นรูปโดนัท no สน no care no เมโนพาสเกียอัตโนมัติ
ชวนแม่หนวลน้องมาซ้อนมอไซค์ชวนแม่หนวลน้องมาซ้อนมอไซค์เธอจะไปที่ใดไม่ว่าไกลไกลเธอจะไปที่ใดไม่ว่าไกลไกลสัญญาว่าพี่จะรีบไปรับรองว่าน้องจะติดใจแค่น้องมาซ้อนมอไซค์แค่น้องมาซ้อนมอไซค์
จะพาไปซิ่งจริงหรือเปล่า จะพาไปฟินจริงปะคะ ตอนอยู่กับหนูพี่สับสนอยู่บนถนนพี่สับลอยน้องตั้งตาคอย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 พี่ขับมา
เบิ้ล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 
น้องซ้อนพี่เบียร์น้องซ้อนพี่เบียร์น้องซ้อนพี่เบียร์น้องซ้อนพี่บิด
เบิ้ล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 
น้องซ้อนพี่เบียร์น้องซ้อนพี่บิดน้องซ้อนพี่เบียร์น้อง
มักอีหลีไอายพาไปยาวมีบุญบันไดก็ฟ้อนกันซอเศร้าซอเศร้าไอ้ซอเศร้าซอเศร้าวัดบ่เขาเราบ่ขาดวัดบ่ใส่บิดมอไซค์ก็ฮอดซิกเนเจอร์ฟาสแอนด์ฟิเลียสบ่อยน้องคอยเกอเด้อไอเด้อน้องสิขอสอนไทยสิขอ สอนไทย
ขอบคุณนะคะ ค่ะ ค่ะ เบิ่งคักเบิ่งหน้าทลาคิดจริงได้ก็ให้บอกมาเบิ่งคิงเบิ่งหุ่นเบิ่งหน้าโหโผมาใจมันละลายมาเวียนมาวนมาหยอกแต่บ่บอกรู้สึกจังได้บ่ยอมเปิดความในใจคือสิได้เจ้าไข่แดงผู้ใดมาแนบเบิ่งผู้ใดมาซ้อมเบิ่งถือตาถือใจก็ให้บอกไปอย่ามัวแต่คิดลังเลแต่ผู้ใดมาแนบเบิ่งแต่ผู้ใดมาซ้อมเบิ่งสิหักปานใดก็คงบ่ได้อายบ่ยอมสิแพ้แค่อายแน่มาก็อ่อนแอแลเบิ่งบาดได้หัวใจสิเพสิเพสิเพ แค่อายแน่มาก็อ่อนแอแลเบิ่งบาดได้หัวใจสิเพสิเพสิเพ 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 แค่อายแน่มาก็อ่อนแอแลเอาเบิ่งบาดได้หัวใจสิเพสิเพสิเพ แค่อายแน่มาก็อ่อนแอแลเบิ่งบาดได้หัวใจสิเพสิเพสิเพ แค่อายแน่มาก็อ่อนแอแลเบิ่งบาดได้หัวใจสิเพสิเพสิเพ แค่อายแน่มาก็อ่อนแอแลเบิ่งบาดได้หัวใจสิเพสิเพสิเพ